วันๆไม่ทำอะไรหากินแต่เหล้า
เบื่อเว้ย กูจะเข้าป่า
กูขอให้มึงเจอผี
มาเลย กูจะจับทำเมีย
สาธุ
กูจะเอามันมาฝากมึงด้วย
เอามาเลย กูจะตบให้หน้าหงายเลย
<laughs>
ได้ยินว่าเองจะจับข้าทำเมียเหรอ
เมียกูนู้น จะตบกับมึง เมียจ๋า ผัวเอาของมาฝาก
เดินไม่ให้กูหยุดพักเลยนะมึง จะวาร์ปมาก็กลัวพิกัดไม่ถูกต้อง GPS ก็ไม่มี ไหนบอกจะไปนั่งร้าน แล้วพาใครมานี้ ดูสิ แต่งตัวเหมือนผีเลย มีกลิ่นเหม็นเน่าอีกด้วย
นั่นแหละ ผีจริงๆมันมาตามคำท้าเองน่ะ
ดูไปดูมาก็เหมือนกับผีจริงๆนะ โห ได้ยินว่าเองจะตบข้าหรือ เข้ามาสิ
นั่นเอง จะไปไหน
มึงจะรออะไรล่ะ วิ่งสิ ช่วยด้วยค่ะพ่อหมอผีหลอก
ข้ารู้ข้าเห็นเรื่องแค่นี้ สบาย
ก็แค่วัวกระทิงที่ข้าปล่อยออกไปไม่ต้องกลัว
ไม่นะครับท่าน
มันเป็นผีค่ะ
ก็แค่ผีผู้ชาย มันจะมีฤทธิ์เดชอะไร
ไม่เจ้าค่ะ เป็นผีผู้หญิงน่ากลัวมาก
ก็แค่ผีเด็กผู้หญิง บทสวดบทเดียวก็เอาอยู่แล้ว
เป็นผีผู้หญิง อายุประมาณ 30 กว่าปีค่ะ
ความจริงแล้ว ผีมันตามหาข้า พวกเจ้าไม่เกี่ยว กลับบ้านซะ
เจ้าค่ะ ในที่สุดข้าก็หาเจ้าเจอ
ในที่สุดเจ้าก็มา วันนั้น ข้าเสียดาย ที่ไม่ได้ทำลายวิญญาณเจ้าให้สิ้นซาก
มันคือความผิดพลาด ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของแก เจ้าทำลายดวงวิญญาณลูกของข้า และพี่น้องของข้าให้แตกสลาย วันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิตเจ้า ข้าจะคิดทั้งต้นทั้งดอกอย่างสาสม
ข้าชอบยิ่งนัก ผีปากจัดเยี่ยงนี้ เข้ามาเลย
อดทนอีกหน่อยนะลูก ฉันเริ่มจะทนไม่ได้แล้วจ้ะแม่หมอ
อีลำดวน อีลำดวน อีลำดวน
ไปดีนะลำดวน ไม่ต้องห่วงอะไร พี่จะช่วยดูพ่อแม่เองนะ
หมอผีช่วยจัดหาน้ำมันพรายให้ผมหน่อยครับ
พอดีเลย
นางลำดวน เอ็งจงลุกขึ้นมา
เจ้ามีธุระอะไรกับข้า
ปล่อยข้าไปเถอะพ่อหมอ
ไม่มีทาง พวกเจ้าก็แค่วิญญาณเท่านั้น
นะโมตัสสะ มะอะอุ ขจัดวิญญาณ
ไม่นึกว่าจะง่ายอะไรขนาดนี้
ปล่อยฉันไปเถอะพ่อหมอ
ข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่เจ้าต้องมอบสิ่งหนึ่งให้ข้า
ข้าไม่มีอะไรจะให้เจ้าแล้ว
ก็เจ้าตัวเล็กนี้ไง
อย่าเอาลูกข้าไป
วันนี้แม่ข้าวิญญาณแตกสลาย ก็จะลากเอ็งลงนรกไปด้วยกัน
ครั้งที่แล้วคงไม่เข็ดหลาบสินะ เอ๋งอยากลองดีกับข้าเหรอ
ข้ามาหาเจ้าครั้งนี้ คงไม่ได้มาให้เจ้าทำร้ายหรอกนะ
ปากดีนักนะลำดวน มึงจัดมาเลย
วันนี้กูจะจัดให้อย่างสาสม
ทำไมข้าถึงทำอะไรเจ้าไม่ได้
หมดเวลาของเจ้าแล้ว
เป็นไงล่ะมึง ปากดีนัก
เกิดมากูเพิ่งเคยพบเคยเห็น ไหนมึงบอกจะจับมันทำเมีย วิ่งหำหดตดแตกเลยนะมึง
เรากลับบ้านกัน อ๋อ แม่เกือบลืมไป
เรียกมันมาสิ เดี๋ยวกูจะปั้มผีโชว์เมีย เอ็งอย่าหึงละกัน
ฉันมาแล้วพี่จะปั้มเลยไหม
ข้าพูดล้อเล่นอีลำดวน
ขอบคุณสองตายายนะ ที่ช่วยฉันตามหาหมอผีจนเจอ จ้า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 
จ้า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 
แล้วฉันจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะจ๊ะ
เอ็งไม่ต้องมานะ พวกข้าไม่เหงา